ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่น้องๆออร์โธปิดิกนะคะ โดยเฉพาะศิษย์กรุณสามและก็คนในแผนกออร์โธปิดิก ที่เรียกให้เป็น บุคคลในดวงใจนะคะ ก็ จะพยายามรักษา ความดีนี้ให้ได้ตลอดไปค่ะ ก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนตั้งใจทำงาน ให้อย่างเต็มที่คิดว่าความดีที่เราทำเนี่ย ก็ต้องมีคนเห็นสักวันหนึ่งค่ะ
สวัสดีนะคะวริศนันท์ ลี้สิริวัฒนากุลนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติงานอยู่ที่ห้องคลอด สำหรับความรู้สึกที่ได้รับรางวัลลีลาวดีทองคำนะคะเป็นความรู้สึกที่ ปลาบปลื้มใจแล้วก็ภาคภูมิใจมาก ซึ่งรางวัลนี้ เป็นเหมือน สิ่งมีค่าซึ่งพี่ๆน้องๆ เพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาลเนี่ย มอบให้ แทนความรู้สึกของเขาที่ว่าเขารักเราชื่นชมเราตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ให้คะแนน โหวตให้แล้วก็ทำให้ได้รับรางวัลนี้ค่ะก็ขอบคุณจริงๆจากใจ แต่ ก็รู้ว่ารางวัลนี้มันเป็นเหมือน ความรู้สึกของทุกคนนะที่ว่า เขา จากที่เราปฏิบัติต่อเขามอบความรักให้เขาตรงนี้เขาเห็นคุณค่าแล้วก็มอบความรัก กลับมาให้เราซึ่งเป็นรางวัลนี้ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้รางวัลนี้ล่ะคะ ทำยังไงที่จะได้รางวัลนี้ล่ะคะ <laughs> ก็ จากที่ ตัวเองปฏิบัตินะคะคือเรา รักเพื่อนร่วมงานทุกคน ก็มอบความรักให้เขาด้วยความจริงใจ แล้วก็ รางวัลนี้มันก็จะกลับคืนมาที่เราค่ะคือความรักที่เรามอบให้เขาไปมันก็จะสะท้อนกลับมาหาเราอะค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งกับรางวัลนี้ ซึ่งในช่วงที่รับราชการมานานเนี่ยประมาณ 26 ปีเนี่ยนะคะ ไม่เคยคิดว่า จะได้รับสิ่งที่เป็นเกียรติและภาคภูมิใจในชีวิตราชการขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ มีความรู้สึกว่าการทำความดีเนี่ย มันมีอยู่จริง ทำดีต้องได้ดีค่ะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่มีความรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอาชีพพยาบาลที่หลาย ๆ คนมองว่าเป็นชุดที่มีเกียรติ แต่สำหรับคนที่เข้ามาสัมผัสแล้วอะ โดยเฉพาะตัวเองมีความรู้สึกว่า เป็นงานที่มีแรงกดดัน แต่ในท่ามกลางของแรงกดดันนั้นน่ะ มันผลักดันให้เราทำดี และในวันนี้ดิฉันคิดว่าประสบความสำเร็จในชีวิตราชการ เป็นอย่างยิ่งอย่างมาก แล้วก็ภาคภูมิใจกับรางวัลนี้ ที่สุดค่ะ ถ้าเป็นนางสาวไทยนะคะ มันมีความรู้สึกว่า มันอยากจะทำเหมือนเขาอะค่ะแต่มันใช่รางวัลนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเราคงไม่สวยพอ <laughs> แต่คิดว่าจะใช้ตำแหน่งนี้นะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยทำความดีได้มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเดิมทีเดียวเรารู้สึกว่าเราท้อถอยแล้วก็ เหมือนว่า เราก็ได้รับรางวัลเหมือนคนอื่นๆแต่ในวันนี้เรารู้สึกแล้วว่าอันนี้แหละเป็นแรงผลักดันที่ให้ทำให้เราประกอบอาชีพพยาบาล ต่อไปในอนาคตและจะทำให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
ผมชื่อสุพันธ์บุตรฉายาครับ ทำงานที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า มา 24 ปีครับตั้งแต่พ.ศ. 2531 ก็รู้สึก ดีใจครับเราก็ปลาบปลื้ม มากที่ได้รับรางวัลนี้ ตอนที่ทราบข่าวว่า จะได้รับรางวัลก็รู้สึก ตื่นเต้นมากเพราะว่าตั้งแต่ทำงานมานี่ก็อ๋อ ครั้งนี้ได้รับรางวัลก็ มันเหมือนว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเราได้รับรางวัลอย่างนี้ ก็เหมือนว่ามัน เป็นรางวัลที่สูงที่สุดสำหรับเราแล้ว ที่ได้รางวัลนี้ที่ผมได้รับรางวัลนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณกับเสียงโหวตทุกๆท่านที่ โหวตให้ผม ตรงนี้ ซึ่ง ตรงนั้นผมก็ ขอบคุณ ทุกๆท่าน มากครับ หลังจากที่ผมได้รับรางวัลนี้นะผมก็มีความตั้งใจว่า ก็ต้องพัฒนาต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม สมกับที่ผมได้รับรางวัลนี้มา ผมอยากบอกชาวพระปกเกล้าทุกๆท่านครับ การทำความดี มันอยู่ที่ใจของเรา ซึ่งเราทำแล้วเรามีความสุข เราไม่จำเป็นที่ต้องหวังผลตอบแทนอะไร คือแค่รู้ว่าเราทำแล้ว มีความสุขแล้วคนอื่นมีความสุขด้วยแค่นั้นเราก็ รู้สึก ดี เป็นอะไรที่ว่าดีมากๆกับตัวเราแล้วผู้อื่นด้วยคนอื่น หรือชาวพระปกเกล้าทุกๆท่านที่ได้รับบริการจาก ผมที่ไปออก บริการงานตามหน่วยงาน ทุกๆแห่ง
รู้สึกว่า เราก็เป็นหนึ่งในจำนวนบุคคลในโรงพยาบาลที่ตั้งเยอะนะพี่เหน่งเท่าไหร่พันกว่า 3,000 เยอะนะคะที่เยอะมีความภูมิใจนะที่ได้ไปเจอผอ.เนาะที่ได้ไปรับจากมือผอ.อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราทำงานตั้ง30 ปี ไม่ใช่น้อยนะคะพี่เหน่งใช่ป่ะ30 ปีมันก็เยอะนะ ภูมิใจอ่ะแบบแล้วได้สิ่งดีๆนะแบบปีนี้เนาะอะไรเงี้ย ใกล้ ทำงานมาตั้งแต่20อายุ20นี่50แล้วแก ภูมิใจมากๆ ครั้งหนึ่ง แม่ยังไม่รู้เลยไม่ได้บอกแม่ บอกแต่ลูก
อืม แล้วอยากบอกคนอื่นไหมว่า
ค่ะ
การที่จะได้รางวัลอย่างเนี้ยหมายถึงว่าคนอื่นทั่วๆไปเขาก็ทำความดีเหมือนกันแหละ แต่เขายังไม่ได้มีโอกาสได้รับอ่ะ
คือ เขายังไม่รับ ก็ เราก็มองว่าเขาก็ทำเขาก็ทำนะทำแต่ไม่รู้ว่า จะอยู่ในสายตาของคนทั่วไปหรือเปล่าคือเราก็เห็นนะว่าเขาทำแต่ทีนี้ก็ ทำก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยากให้เขาทำแหละ ทำไปเถอะ อย่างน้อยๆมาอยู่ที่ตัวเรานะอยู่คนไข้อย่างเงี้ย ดี อยู่คนไข้ทั่วๆไป ก็ตอนแรกเข้ามาก็คิดนะตอนทำงานที่แรกนะฮะ ทุกอย่างจะคิดอยู่ในใจบอกว่า ทำไปเหอะเรารักงานงานก็รักเราสิ่งที่เราได้ตอบแทนมาคือความภูมิใจที่เราได้ทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยได้อยู่กับคนไข้อะไรเงี้ย ดีที่สุดแล้วค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ภูมิใจมากที่ทุกคนของชาว prapokklaohospital โหวตให้อันนี้เป็นการโหวตนะ
อืม
ที่เขาโหวตให้ ดีใจที่ได้อยู่ในดวงใจของชาว prapokklaohospital
อืม ทำงานมากี่ปีแล้ว
ทำงานมา เท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจอะ
กี่ปี
ประมาณ29
29 ปี เคยได้รางวัลอะไรบ้างไหม
เคยได้ บุคลากรดีเด่น
อืม
ของโรงพยาบาลปกเกล้า
ครับ
แล้วก็มีครั้งเนี้ยครั้งที่สอง
มีหลักการทำงานอย่างไรในการที่ การทำงานทั้งหมดเนี่ยหลักการการทำงาน วิธีการการทำงานนะมีวิธี
ที่ทำทุกวันนี้เหรอ ก็ไม่มีหลักการอะไรมาก หนูก็ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆพี่ๆในโรงพยาบาลของเราบ้าง
ก็ฝากขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกคนชาว prapokklaohospital ที่โหวตให้ ก็ขอบคุณมากค่ะ
คือมีความภาคภูมิใจมากที่ได้รางวัลนี้มา แล้วก็ คือไม่คาดคิดว่าที่จะได้เนาะ คือเขาโหวตกันทั้งโรงพยาบาลอ่ะคือต่างคนก็ต่างโหวตคือมันมีทุกหน่วยงานที่เขาโหวตมาเนาะนี่บังเอิญแบบเขาโหวตให้เยอะมากกว่าเขาอ่ะบังเอิญแบบรู้จัก ที่หลาย ๆ ที่ไปส่งแลบไปห้องเอ็กซเรย์ไปตึกนู้นตึกนี้ก็คือว่า มีคนรู้จักกันเยอะค่ะ <laughs> แล้วก็ คือไม่คิดว่าจะได้ คือไม่ได้คิดว่าที่เขาโหวตมาจะได้คิดว่าคนอื่นได้มากกว่าจ้ะ แล้ว คือมีความภาคภูมิใจมากที่ได้รางวัลนี้มาเพราะว่าตั้งแต่ที่ทำงานโรงพยาบาลพระปกเกล้ามานี่ไม่เคยได้รับรางวัลที่ว่ายิ่งใหญ่เหมือนครั้งนี้เลย คือมีความภาคภูมิใจมากแล้วก็ คือได้รางวัลครั้งนี้มาจะพยายาม ทำให้ดียิ่งกว่านี้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปแล้วก็ อยากจะฝากบอกน้องๆที่ทำงานแบบเดียวกันเนี่ยนะคะคือมีความพยายามแบบว่าทำให้ดีที่สุดอ่ะคือความดีของเราอ่ะความดีที่เราทำทุกวันเนี่ยเขาก็เห็นเราทุกวันแหละถ้าเราทำดีเข้าไว้นะ ค่ะ
ผมมีความภาคภูมิใจมากครับต่อที่ท่านที่ผู้ มีพระคุณทุกๆท่าน ให้ความ ไม่ ชื่นชมต่อในตัว ของผมครับผมไม่มีอะไรที่จะตอบแทน ต่อท่านทุกคนได้นอกจากว่าสิบนี้ขอกราบต่อผู้ที่มีให้ความ ชมต่อผมด้วยนะครับ
ในการได้รับรางวัลครั้งนี้นะคะก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะคิดว่าจะตอบแทนโรงพยาบาลในการมอบรางวัลนี้ให้ด้วยการตั้งใจทำงานแล้วก็ มองเห็นประโยชน์ของคนไข้เป็นที่ตั้งนะคะแล้วก็ทุ่มเททุ่มแรงกายแรงใจให้กับโรงพยาบาลพระปกเกล้าต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกดี